นาหารอันนี้เฮาอยู่ในพื้นที่เขาเอิ้นบ้านหยังครับเมานี่
อยู่นี่บ้านมันเป็น ดินแถวบ้านนาเดือ
ครับ
บ้านนาเดืออะไรบ้านนาอิน
อำเภ
อำเภอศรีสงครามครับ
อศรีสงครามจังหวัด
จังหวัดนครพนมครับ
นครพนมเนาะ
ครับ
วันนี้นาหารได้มีโอกาสเอาผลิตภัณฑ์เจสโก้คิดนี่ที่ถืออยู่ในขวด ที่เฮาเห็นเนี่ยนะครับของบริษัทโปรเจกต์มาใส่ ฤดูนี้ฤดูแรกมันบ่ครับที่ได้ใส่ครับ
ครับ
เฮาใส่มา ฤดูครั้งแรกเนี่ย นาหารประทับใจอย่างไรครับจากที่เฮาได้ลองฉีดเบิ่งแล้วครับ
ก็มันก็ทนต่อโรคครับเป็นให้ต้นแตงแข็งแรง
ครับ
ครับ สีใบก็เขียวนาน ที่ผมใส่มาผมก็รู้ว่ามันดีผิดปกติเพราะว่าแต่ก่อนมันบ่เป็นแนวนี้
ครับ
โรคมันสิหลายแต่ก่อนนะครับ
อ๋อเมื่อก่อนนี่โรคหลายกว่านี่
ครับ
โรคใบแห้งอะเนาะ
ครับโรคใบแห้ง
โรคใบแห้งโรคใบ
โรคไอ้
โรคไหม้ โรค
โต้ง
แล้วก็ไอ้โต้งเกิดจากเพลี้ย
ครับ
เมื่อก่อนนี่คือหลายนะฮะ
หลายแต่ก่อน
แต่ตอนนี้เฮาใส่โต้เจสโก้คิดนี่แหละรู้สึกว่ามันบ่หลายคือเก่า
ครับ
มันดีเหลือเก่าเนาะ ครับ ฉีดความหมายก็คือฉีดยาแล้วเฮาบ่เปลืองมันบ่ครับ
ครับฉีดยาเขาก็บ่เปลือง
บ่เปลืองเนาะ
ใส่แต่อันอย่างเดียวนี่ผมบ่ได้ใส่อันปุ๋ยเกล็ดอย่างอื่นผมก็บ่ได้มาสม
อ๋อ
ครับ
อันฮอร์โมนก็คือเฮาใส่ชุดนี้ชุดเดียวเลย
ครับ
ปุ๋ยเกตยังเร่งต้นเร่งยอดเร่งอันหยังนี่เฮาบ่ได้ใส่เลยแม่นบ่ครับ
ใส่อย่างนี้ ครับ ครับ นอกนั้นก็เป็นปุ๋ยเคมีไป
ปุ๋ยทางดินเนาะ
เม็ด ครับฝังดินไปเลย
อันนี้เฮาก็ใส่ผสมแค่ยาหนอนกับยาโรค
ครับ
เชื้อรา
ครับ
ส่ำนั้นน่ะเนาะ
ครับ
อันนี้สรุปความหมายก็คือเฮาบ่เปลืองต้นทุนในเรื่องของ
บ่เปลืองปานใด
ไอ้สินค้ามาก่อนที่เฮาใส่หลายๆตัวนี่ก็บ่ต้องใส่เนาะ
พอ ก่อนผัดใส่หลายตัวผัดไปซื้อหลายอย่างมา มันบ่อันนั้น
บ่คือตัวนี้
ใส่ตัวนี้ไปสิไข่กว่าครับ
ตัวนี้ก็คือใส่ชุดนี้ชุดเดียวเลยเนาะ
กว่า ครับ
บ่ต้องไปใส่ตัวอื่นมาผสมเหมือนคือก่อน
ครับ
ซ้ำตัวนี้ดีเหลือเก่าแม่นบ่ครับ
ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่า
ปุ๋ยนี่เฮาก็ เฮาใส่ปกติบ่อาหาร
ปุ๋ยก็ใส่ปกติแหละครับ
ใส่ปกติอะเนาะ
ครับ
คัน จะว่าไปแล้วก็คือเห็นต้นงามจังซี่คันเฮาสิลดปุ๋ยนี่ลดได้บ่ครับ
ได้ครับได้
อ๋อถ้าสภาพต้นงามจังซี่เฮาลดปุ๋ยได้
เพราะว่าปีนี้ผมก็ ว่า มัน ฝน หนักโพดปีนี้
อ่าครับ
ว่าสิยังย่างปุ๋ยไว้อยู่ ที่จริงผมก็ว่าสิลดปุ๋ยแหละปีนี้
อ๋อเฮาเห็นต้นมันงามเฮาก็ว่าสิลดปุ๋ยอยู่
ครับต้นมันงาม ครับ
แต่พอดีเฮาบอกว่าหน้านี้มันหน้าฝนเนาะ
ครับ
เฮ็ดแตงโมหน้าฝนนี่เฮ็ดยากแม่นบ่ครับ
แต่ก่อนก็ยากอยู่ครับเพราะว่าฝนตกแล้วมันก็
ครับ
โรคล้าเนี่ยละหลาย
อ๋อ โรคใบแห้ง
เชื้อรานี่พวก
โรคยอดเน่าโยด ใบแห้งเนี่ยเนาะมันหลาย
หลาย
ครับ
แอนแทรคโนดแหละไว้
ครับ แต่พอมาใส่ตัวนี้โอเคเนาะ
ใส่ตัวนี้แหละก็ทน
ครับครับ
เชื้อราก็บ่ปานใดบ่จากกันนั่น
ครับ เฮาฮู้จั่งซี้แล้วเฮาคิดว่าเฮาเจอของดีแล้วครับเฮาสามารถสิเอาไปแนะนำหรือไปบอกผู้อื่นให้ใช้หรือเฮ็ดตามเฮาได้บ่ครับว่า มันใช้แล้วมันดีจั่งซี้ครับ
ครับได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีคนมาติดต่ออยากได้ยำเนาะผมนี่หลายคนแล้วครับ
อ๋อ อืมครับ เพิ่นเห็น
มาเห็ นแตงแล้วก็
เนาะ
เขาเจ้าก็ว่ายาอยู่ไสมาแบ่งแน่เขาเจ้าว่า
อืม
ครับ
หนามันตายเขียว
อันนี้เพราะว่าเฮาเห็นเฮ็ดให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วเนาะ
ครับ ครับ
คนอื่นก็คืออยากได้ต้นบะโมแบบเฮาแม่นบ่ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือคำสัมภาษณ์และก็คำยืนยันของทหารนะครับ
ครับ
ในพื้นที่จังหวัด นครพนมกับหมู่ที่ปลูกแตงโมที่เฮามาถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ แล้วทหาร จับเบิ่งยอดเบิ่งใบแน่ๆครับว่ามันเป็นจังไดครับ
มัน เป็นยอดที่สมบูรณ์นะครับนี่
อ๋ออันนี้ก็คือลักษณะยอดที่สมบูรณ์เนาะ
ครับ ครับ
ครับเนี่ยตรงบ่มีเลยนะครับ
บ่มีครับบ่มี
เพี้ยไฟนี่คือต้านทานได้ดีเนาะ
ครับ
เพี้ยไฟนี่ก็คือบ่เป็นเลยครับ
บ่เปลี่ยนเพียไฟ
บ่เป็นเพี้ยไฟเมื่อก่อนนี่เป็น
เป็นหลายของผมแต่ก่อนนั่นคิดเฉลี่ยแล้วมันสิตกไป20%
เป็นหลายเนาะ ครับ
ที่เสีย เดี๋ยวนี้บ่ถึง 5% ซ้ำ
อ๋อครับ
ครับมันอยู่97
มันดี 90 เกือบ
98% พุ่นครับเดี๋ยวนี้
100% เนาะ
เกือบ 100% พุ่นครับ
จากที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนนี่คือถ้าอายุซ้ำนี่ก็คือเป็นหลายแล้วเนาะ
ครับ
เป็นไอโตงเป็นโรคเป็นหยัง อันนี้แตงโมต้นแตงโมที่เรามาเห็นนี่อายุจักมือแล้วครับ
นี่ได้27 มื้อครับ
27 มื้อเนาะยังบ่พอเดือนเลยครับ
ครับ ครับ27 มื้อ
มีดอกมีหยังออกมาให้เราเห็นแล้วเนาะ การทอดยอดเป็นจังไดฮะ
หมากนี้ ผมตัดหมากมันออกไปแล้ว หมากหนึ่งหมากสอง
อ๋อ
หมากที่สามนี่ผมก็ตัดไปแล้วนี่
อ๋อ
จะต้องรอหมากที่สี่
หมายถึงว่ามันออกดอกไวแม่นบ่ครับ
ครับมันออกดอกไว้พร้อม กับมันออก
อ๋อ
สี่คอมันเป็นหมากหนึ่งรวดครับ
ครับ
สี่คอห้าคอ
4-5 ข้อนี้มีหมากออกมาหมากหนึ่ง
ครับ ผมก็เอาออกไว้ก่อนนะซุมนี่มันถ้ามันอันนั้นมันเนื้อบ่แน่นซุมนี่
อ๋อครับ
เอามาก่อนนี่ มันสิเป็นถ้ามันเอาไว้ต่ำๆแล้วมันสิโป่ง
ครับ
ครับใส่แตก ต้องมาเอาอยู่ประมาณ หมากลูกที่สามที่สี่
อันนี้ต่อไปเดี๋ยวเราก็ต้องมาเปลี่ยนมาใส่ชุด XL Kidney เนาะ
ครับ
ชุดเร่งหมากนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือจบขั้นตอนของการใส่โต้เร่งต้น
ครับ
Jesco Kidney นะครับเดี๋ยวขั้นต่อไปหลังจากนี้แล้ว อาหารก็สิใส่โต้XL Kidney
ครับ
เป็นชุดเร่งหมากนะครับ
ครับ
นะครับ